You don't look well, Robert James.
มงคลเมเจอร์ เดินมาความยอดเยี่ยม วางเดิมพันพิชิตใจคอหนังคุณภาพทั่วโลกกับหนึ่งในภาพยนตร์ที่ดีที่สุดปี สองพันสิบห้า
We're at war. It's a war of perception. The poor kid from Brooklyn against the whole Soviet Empire.
Pawn Sacrifice เดิมพันชาติรุกฆาตโลก นักแสดงฝีมือยอดเยี่ยม รับบทคู่แข่งเกมหมากรุกที่เยี่ยมยอด สองนักแสดงชายแถวหน้าของฮอลลีวูดผู้ถ่ายทอดบทบาทสองอัจฉริยะหมากรุกโลก bobby fischer จากอเมริกา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในหัวของเขาคือเกมเดินหมาก ไม่ใช่แค่คู่แข่งที่เขาต่อสู้ ตัวเขาเองตั้งหากที่น่ากลัวที่สุด รับบทโดยโทบี้ แม็กไกวร์นักแสดงหนุ่มขวัญใจแฟนหนังที่พิสูจน์ฝีมือได้ทั้งผลงานรางวัลอย่าง Seabiscuit หรือ The Great Gatsby และภาพยนตร์บล็อกบัสเตอร์ไตรภาคอย่าง Spider-Man ซึ่งการแสดงของเขาใน Pawn Sacrifice ครั้งนี้ต่างได้รับเสียงยกย่องจากนักวิจารณ์อย่างท่วมท้นว่านี่คือบทบาทที่ยอดเยี่ยมที่สุดในชีวิตของเขา
There are people in high places who take an interest in any confrontation with the Russians.
I don't really care about politics.
บอริส สปาสกี้ จากโซเวียต พระเจ้าสร้างเขามาพร้อมหมากรุก ไม่มีคำว่าลังเลในทุกก้าวชีวิตและก้าวเดินของตัวหมาก รับบทโดย ลีฟ ชไรเบอร์ นักแสดงมาดเข้มเจ้าของเครดิตเข้าชิง สาม รางวัลลูกโลกทองคำ และเจ้าของบทตัวร้ายที่ผู้ชมต่างจดจำติดตา จากผลงานฟอร์มใหญ่อย่าง Salt และ X-Men Origin Wolverine
You don't look well, Robert James.
เขาใช้เกมพิสูจน์ศักดิ์ศรี แต่โลกใช้เขาเป็นสงคราม โอกาสเดียวกับการร่วมลุ้นทุกนาที ทุกการตัดสินใจ ทุกเกมเดินหมาก ที่ผลลัพธ์จะเดิมพันด้วยอนาคตคนทั้งชาติ ในภาพยนตร์ยอดเยี่ยมที่คอหนังห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง
I'm coming for you!
Pawn Sacrifice เดิมพันชาติ รุกฆาตโลก ยี่สิบสี่ กันยายนนี้ในโรงภาพยนตร์